สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ใครแวะดู และดูคลิปนี้จนจบ นี่เป็นพลังงานของคุณไพ่ดึงดูดใจคุณและคุณอยากดูคลิปนี้จนจบนะคะ มาดูกันวันนี้เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะ มาดูว่าดวงของคุณภายใน2วันนี้ จะเป็นเช่นไรนะ เปิดไพ่ให้3ใบนะพี่หมอก็ไม่รู้ว่าพลังงานของไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะคะ เพราะเปิดให้เห็นสดๆตรงนี้เลยนะ ก่อนอื่นทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและตั้งใจดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน 1 2 เอาใบแรกก่อนพี่หมอจะเปิดให้3ใบปึ๊บ ว้าว7ถ้วยนะคะไพ่7ถ้วยเนี่ยหมายถึงการตัดสินใจการลงมือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเรื่องการตัดสินใจเรื่องความรักก็ได้กำลังคบหากับใครอยู่อยากจะเดินหน้าอยากจะแบบไหนเขาบอกการตัดสินใจของคุณและตัดสินใจให้ชัดเจน และลงมือทำนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะอยากลงทุนอยากทำงานทำธุรกิจในช่วงนี้ทำได้เลยอย่าลังเลอย่ากลัวที่จะทำนะคะถ้าคุณลงมือทำสิ่งใดก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณชอบเป็นสิ่งที่คุณอยากทำในช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นโอกาสดีๆสำหรับคุณเนาะเห็นไหมไพ่ใบนี้เป็นการคิดเป็นการตัดสินใจเป็นการวางแผนแล้วก็เป็นการลงมือทำเท่านั้นคุณถึงจะสำเร็จนะคะโอเคตอนนี้มาดูไพ่ใบที่2กันพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรนะมาดูกัน1 2ใบที่2ใบที่2ปึ๊บ ว้าว10ดาบแปลว่า ไพ่10ดาบขึ้นแปลว่าที่ผ่านมาคุณเจอปัญหาหลายๆอย่างมากมายเลย คุณพยายามแก้ไขปัญหาเหนื่อยมากกับปัญหานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่มันอึดอัดใจปัญหาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมันไม่เคลียร์มันไม่ลงตัวแปลว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณกำลังเครียดอยู่หลายๆเรื่องใช่ไหมแล้วก็แบบหนักอกหนักใจอยู่หลายๆเรื่องเหมือนกันนะแต่ไพ่ใบแรกบอกว่าคุณจะเจอโอกาสเจอหนทางที่ดีนะคะแต่เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้อีกใบหนึ่งเป็นใบที่3นะคะในเมื่อไพ่ขึ้นมาตอบโจทย์ว่าอึดอัดใจหนักใจปัญหาดูซิว่าปัญหาอันนี้จะผ่านไปได้ไหมนะพี่หมอจะเปิดให้ใบที่3นะคะ ปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินปัญหาเรื่องความรักที่มันไม่ลงตัวความอึดอัดใจความขัดแย้งเรื่องความรักมันจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะ ใบหนึ่ง ปึ๊บ ความสำเร็จว้าวไพ่ขึ้นความสำเร็จแปลว่าคุณจะเจอปัญหาหรือเจออะไรอยู่นะคะ คุณจะผ่านมันไปได้ความสำเร็จหมายถึงคุณจะผ่านอุปสรรคและปัญหาทุกอย่างไปได้เลยนะคะช่วงนี้ลงทุนหยิบจับอะไรทำได้เลยนะที่ไพ่ใบแรกบอกแล้วก็ปัญหาที่เครียดไม่ต้องกังวลใจนะคะไพ่ Ace of the World เป็นการเริ่มต้นความสำเร็จคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีแล้วมันก็ว้าวต่อใจปัญหาอะไรที่มันมีคาอยู่อึดอัดหนักอกหนักใจมันจะผ่านไปได้คุณจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณแล้วคุณจะปลดล็อกกับปัญหาที่คุณเจอนะคะถ้าใครชอบพลังงานนะคะทั้ง3ใบนี้ที่พี่หมอเปิดมานะคะก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็วันนี้ยินดีที่ได้พบทุกคนค่ะบ๊ายบาย